ก็จะเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ ก็คือ เมื่อเราเปิดสวิตช์แล้วก็จะมีไฟ standby นะครับ ถ้าเราเปิดไฟ ใช้อีกก็จะมีอีกหลอดหนึ่ง ไฟเลี้ยวก็จะมี ซ้ายขวา หน้าหลัง กล่องไฟก็จะอยู่ด้านล่าง คือบล็อกกว้างมาก ตรงนี้จะมีไฟ สามารถเปิดได้ ตอนเราเอาไฟใต้เบาะ ตอนเอาของใต้เบาะ เนี่ยเราก็เปิดได้ จกแนวสปอร์ต มันคันใหญ่นะพี่ ไม่ใช่ว่าคันเล็กๆ <laughs> เห็นอย่างงี้ ผู้หญิงนี่ลำบากอยู่หรอก แต่ว่ามันสูง ก็คือว่า พอขับไปมันจะมีแรงเฉื่อย สมมุติเราขับ อ่ะ เกียร์หนึ่งแล้วกัน เขาจะฟิกไว้เท่านี้ มันก็จะขับได้เท่านี้ ถ้าเพิ่มเป็นเพดานสอง มันก็จะเพิ่มมาเท่านี้ มันแล้วแต่โหลดน้ำหนักของคน แต่ ถ้ายิ่งขับสองคนมันยิ่งปล่อยไหล ก็คือมันจะไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์เครื่องธรรมดาที่เราต้องบิดสู้ตลอด พอเราบิด สมมติเราบิดเกียร์หนึ่งเนี่ย เราบิดไปถึง สามสิบห้า สามสิบหก เราปล่อยคันเร่งเลย รถก็จะไหลไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็จะนับถอยหลัง เราปล่อยคันเร่งจาก สามสิบหก มันก็จะเป็น สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสอง สอง สาม เสาไฟฟ้านี่ได้เลย รถไฟฟ้าคือจะเปลือง สำหรับความคิดผมคือเปลืองเบรก ขี้เกียจเบรก ในซอยเนี่ยผมบิดทีเดียวปุ๊บ หน้าปากซอย มันไปถึงอยู่แล้ว ไม่ ไม่ต้องขับ ไม่ต้องบิดอีก มันปล่อยไหลไปเรื่อยๆ มันประหยัดตรงนี้แหละ เพราะว่ามอเตอร์มัน มันมีประสิทธิภาพแรง มอเตอร์นี่เขารับประกัน สาม ปี แบต สอง ปี กล่อง หนึ่ง ปี ศูนย์เนี่ย ผมก็ซื้อมาจากบุญล้อม นครพนม ประหยัดไฟเบอร์ห้า สติ๊กเกอร์อีก นี่ก็ผมก็ติดเอาเอง ถ้าไม่ชอบก็ดึงออก ทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ต่อพรบก็อะไรก็ถูกกว่าเขาเพราะไม่มีเครื่องยนต์เขาพูดอย่างนั้น อันนี้ผมเอาของแม่ผมมา มันจะเป็นชุดกันฝนอย่างนี้ ดิสเบรกหน้าหลังครับผม ขี่แค่เกียร์สองพอแล้ว มันโหดเกินไปแล้ว สามสี่ มันจะเอาไม่อยู่ครับผม